รัฐวัฒน์จัดให้
พี่ขอโทษนะพี่ไม่ค่อยได้ยิน
บรรยากาศ อ๋อบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็
กับงานวันนี้
แบบเอ่อเราอยากดูหนัง Drive In มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆผมเคยดู แล้วก็พอเวลาผ่านไปไม่ได้ดูอะแล้วก็มีความคิดตลอดเลย ถ้ามันมี Drive In ในเมืองไทยได้อีกทีหนึ่งก็คงจะดี และจังหวะนี้ตรงตัวพอดี
ครับ
นะฮะแล้วแถมเราแถมเราได้เล่นเล่นโชว์เราด้วย
โชว์เพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะครับใน
ใช่ใช่
จัดเต็มมากเลยครับพี่เก้าเพลง
อัลบั้มใหม่ เต็มมากครับ
เต็มมากเลย
ผมก็ยังรู้สึกว่าพี่บอยเอาเต็มอย่างนี้เลยเหรอ
จริงๆจริงๆนี่ประมาณสักหกเปอร์เซ็นต์ของคอนเสิร์ตเราอะฮะ
โอ้ย
นึกว่าจะแค่น้ำจิ้มเนาะ
อ่าฮะ
แต่ว่าการันตีนะครับว่าเพลงเพลงที่โชว์ไปเมื่อกี้ค่ะมันเปิดแผ่นเปิด
ครับ
มันเปิดแผ่นเลย
ใช่ไหมฮะ
คือ copy paste เป๊ะมาก
ว้าว ขอบคุณมากครับ
<laughs> นี่นี่นี่นักร้องที่
เป็นไงบ้างครับพี่ป๊อด
ยอดเยี่ยมฮะ
ก็เป็นอีกถือวันนี้คล้ายๆวันเปิดอัลบั้มเลยนะความรู้สึกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ดีใจที่มีสื่อมา
ขอบคุณมากๆครับ
มามามาให้ความสนใจด้วยนะครับตอนนี้พวกเรากำลังจะออกอัลบั้มใหม่แล้ว
ค่ะ
จริงๆออกไปแล้วสอง
ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรกพรุ่งนี้เช้าจะเปิดปล่อยเพลงใหม่นะครับ
นะครับ
พรุ่งนี้เลยเหรอ
เจ็ดโมงเชา
พรุ่งนี้เจ็ดโมง้เช้านะครับ
นะครับ
ชื่อเพลงลอย
เพลงลอยซึ่งเมื่อกี้เปิดวิดีโอให้
นะครับเป็นเพลงที่
อ่าใช่
ดู เอ็มวี
ครับผม
ครับ
เจ็ดโมงเช้ามีทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
อยากถามถึงที่มาที่ไปของการที่พี่สองคนกลับมาทำเพลงด้วยกันในรอบหกปีเลย
ที่มาที่ไปคือว่าเราไม่ได้ทำกันมานานใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อมีเมื่อปีสองศูนย์สองสามนะครับผมไปเล่นคอนเสิร์ตเอ่อร่วมกันในคอนเสิร์ตบอยนบนะครับมีมีบอยป๊อดไปเล่นกันแล้วก็รู้สึกว่าวันนั้นสารเคมีบางอย่างมันปะทุขึ้นมานะฮะทำให้เราจะต้อง
ค่ะ
มองหน้ากันแล้วแบบ ทำอีกสักรอบเถอะ
ครับ
นะครับผมก็เลยเกิด
พี่บอยชวนกลางเวทีนะครับ
ครับผม
บอกว่ามาทำกันอีกสักชุดเถอะ
ครับผม
ผมก็โอเค say yes ตรงนั้นเลย
ง่าย
ครับ แล้วก็เริ่มลุยเลย
ก็คือทุกอย่างจบบนเวที
ๆจบไปที
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆเป็นชุดที่ที่ชุดที่แล้วแบบประทับใจมากที่ได้ทำงานร่วมกัน ผลงานก็แต่ละเพลงที่เคยสร้างไว้นะครับ ก็จริงๆแอบรอคอยที่จะทำชุดใหม่อยู่นี่แหละ แต่รอพี่บอยแบบพร้อมอ่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่
อืม
ฮะก็ก็สำหรับผมก็ เวลาที่จะทำอัลบั้ม บอยป๊อดชุดเนี้ยก็มีความตั้งใจว่าทำยังไงที่มันจะเป็น masterpiece สมกับที่ป๊อดเขาให้ ให้คุณค่าไว้นะครับผม
กับอัลบั้มนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง
มันจะเป็นเอ่อเพลงที่ ฟังแล้วเราจะรู้สึกว่าเหมือนเรากินคอลลาเจนเข้าไปอะครับ คือรับรองว่าฟังแล้วหน้าเด้งแน่นอน
เนื้อเด้ง
โอ้โห
เนื้อเด้งหน้าเด้ง
หน้าเด้งแน่นอนคือ
ว้าวว้าวว้าว
คือคุณจะรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอะ
ค่ะ
รู้สึกแบบไอ้ ไอ้จิตใจวัยรุ่นมันจะ
ย้อนความทรงจำเนาะ
เออมันจะมันจะกลับมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้พูดด้วยแบบไสยศาสตร์นะแต่พูดด้วยวิทยาศาสตร์ก็คือว่าเขาเขาวิจัยกันว่าเอ่อการที่เรากลับไปสู่สิ่งที่เราเคยคุ้นเคยนะฮะด้วยเสียงดนตรีหรือด้วยอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้ความเป็นเด็กความกระชุ่มกระชวยของเรามันกลับอีกครั้งหนึ่งนะฮะอืม
ก็คือถ้าฟังอัลบั้มนี้ก็คือเราจะย้อนวัย
เด็กลง
เด็กลงแน่นอนนะฮะหน้าใส
เด็กลง
แต่อาจจะไม่ได้หัวใสนะหน้าใส
โอ้
แล้วชุดนี้จะมาเป็นไตรภาคนะครับ
<laughs> ครับผม
คือมีทั้งหมด side A side B side C
ครับ
side ละหกเพลง
ใช้ละหกเพลง
นะครับ
สิบแปด
ซึ่งเดือนกุมภาเนี่ย
ใช่ กุมภาจะออกแรก
จะออก side A ก่อน
ค่ะ
เดือนเดือนมีนาครับ
มีนาเหรอครับโอเค
ใช่ครับผมฮะ
มีนา
มีนาหกเพลง
มีนาหก
แล้ว
side A
เพลง
ก็
เซตแรก
ใช่แล้วกลางปีก็จะเป็นก่อนคอนเสิร์ตนะครับก็จะมี
ค่ะ
side B ออกมา ซึ่งในนั้นก็จะมีแบบ เพลงแขกรับเชิญพิเศษมากด้วยนะครับผมที่ที่
มาร่วมร้อง
ที่แบบ ร้องคู่คุณปอนแล้วรับรองว่า โอ้โห
อืม ว้าว
สุดยอดอ่ะ
สิบแปดเพลงนี้ก็คือเรียบเรียงทั้งหมดเรียบร้อยเตรียมรอไว้แล้วหรือ
รอปล่อยอย่าง
เออ
หรือหรือว่ายัง
เดียวเหรอคะ
คือมันอยู่ในกระบวนการของการที่ กระบวนการคัดทิ้ง
ผมว่าจริงๆจริงๆครบแล้วครับ แต่ว่าพี่บอยมันยังไม่หยุดครับ
มันครบมานานแล้ว
เลือดออกอยู่เลือกเลือกเลือก
อ๋อยังคัดเลือกอยู่
เลือกออกเลือก
คือ
คัดเลือก
เข้าอยู่
คือจะจะเติมอีกครับ จะ
โอ้
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราถึงสุดท้ายจริงๆแล้วเรา
เติม
ค่ะ
ค่อยแปลว่าเสร็จ
อ่า
ฮะฮะ
ก็คือยังไม่นิ่งแต่ว่าหก
ยังไม่นิ่ง
นิ่งไปเยอะแล้วฮะ
หกเซต
คือจริงๆออกวันนี้ได้ สิบแปด เพลงแต่
ใช่ใช่
อ๋อ
ว่าใจพี่บอยอยากจะอยากเติมเพลงเผื่อมันมีเพลงเด็ดๆเพิ่ม
ไม่ออก
ใช่มันดีดีกว่านี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมันถ้าสมมติว่าฟังทีเดียวสิบแปดเพลงเดี๋ยวจะ
มาอีก อ่า
ค่ะ
อิ่มเกินไป
อ่า
นะฮะต้องกินแบบ
ค่อยๆหยอด
ทยอยทยอย
ใช่เหมือนแบบ
เป็นคอร์สเหรอ
เสิร์ฟ fine dining อย่างเงี้ยนะฮะ
ตะกี้สิบแปดเพลงนี้นานไหมคะกว่าจะคลอดออกมาได้
เอ่อ พอตอนมันหลังจากที่ทำงานกับคุณป๊อตเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาที่พรั่งพรูมาก
ทั้งรู้
ดังนั้นแบบว่าแทบจะ แทบจะไม่ไม่ไม่มีอะไรตันนะครับครับผม
ค่ะ ดูถามพี่ปอดีกว่าพี่ปอได้เห็น ทั้งหมดเลย
ผมเห็นหมดแล้วครับ
กับเซตเซตเซตเพลง
เซตเพลง
เป็นที่น่าพอใจมาก
เออ
แล้วก็ผมก็พยายามให้พี่บอยพรั่งพรู ให้ออกมาเรื่อยๆครับ ทำยังไงให้พรั่งพรู
คนคน คนถ่ายทอดพรั่งพรูเหมือนกันไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้เป็นผู้กำกับครับผมเป็นนักแสดงที่จะต้อง
ค่ะ
เป็นนักแสดงที่ที่ยุให้ผู้กำกับ
แสดง
ไม่เลิกสักที
เขียนบท เอาบทมา เอาบทมา
เอา แสดงว่าโอ้ยรอบนี้การกลับมาของบอยปอนก็คือแบบว่าคุณภาพเต็มอัดแน่นแน่นอน
ผม
ตั้งใจเต็มที่ครับ
ผมคิดว่านะเพราะว่าที่ด้วยทีมงานของเราทุกคนอยู่ในเคสเดียวกันหมดเลยคือแบบว่า ละเอียด จนแบบใน ระดับของของ
Detail Craft
frequency อ่ะคลื่นความถี่เนี่ย
โอ้
ค่ะ
แบบถ้าได้ฟังด้วยเครื่องเสียงที่ดีๆเนี่ยผมเชื่อว่า จะรู้สึกได้เลยว่า มันไอ้พวกนี้มันตั้งใจจริงๆอ่ะครับผม ด้วยทีมงานเราช่วยด้วยดีนะ
เรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยครับพี่พี่บอยพี่ปอ
คอนเสิร์ตใหญ่เราจะมีวันที่ยี่สิบแปด
แปด มิถุนา
เดือน มิถุนายนฮะ
ที่ Impact Arena นะครับตอนนี้จองสถานที่ไว้แล้ว
อิมแพคอารีนานะครับ
จองวันไว้เรียบร้อย
ครับ
ก็ให้ช่วยจำไว้นะครับ ว่าเจอกันวันที่ ยี่สิบแปด
ครับ
ต้องเติมต้องเพิ่มรอบเติมรอบไหมคะ
รอวันขายบัตรนะคะ
เอ่อ ต้องรอวันขายบัตรเดือนมีนาครับ
ขายมีนาเนาะ
เอ่อผมจำไม่ได้ว่าวันไหนแต่ว่ามีนาอย่าเพิ่งไปซื้อคนอื่นนะซื้อ
<laughs>
ซื้อบอยป๊อตก่อน
ไม่เก็บไว้ซื้อเราด้วยเก็บไว้ซื้อเราด้วย
เออ เออใช่ใช่ใช่นะฮะ
ค่ะ
อืม
อ่ะช่วงนี้ค่ะพี่ขาฝุ่นละอองเราก็เยอะมาก
ถามถึงบรรยากาศวันนี้หลายคนอาจจะเสียดายเนาะเพราะว่าแบบ
โอ้
ใช่
มันเป็นช่วงที่ฝุ่นอะไรเงี้ย
ว้
ใช่
ถามถึงในตัวพวกศิลปินค่ะเรามีผล
าว
ก็
กระทบอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อืม
ก็เสียดายเหมือนกัน เพราะว่าเราตั้งใจจะให้มาแบบบรรยากาศที่มันดีๆอะนะฮะ
อืม อากาศเย็นๆเนาะ
อากาศเย็นๆนะฮะ แล้วก็แต่ฝุ่นมันเยอะจริงๆ แต่ก็ยังดีที่ เอ็กซ์เพรส ก็มีรถให้นั่ง
<laughs> ว่าแต่แต่ว่า performance พี่พี่ปอพี่พี่ปอนะคะก็ยังแบบว่าเต็มกราฟเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นอัดแอบเป็นห่วงว่าเราต้องดูแลกันยัง
เต็มที่
จริงๆครับมีผลเพราะว่าผมก็เริ่มเหมือนจะ
ไงบ้าง
เหมือนจะเริ่มมีน้ำมูกนิดๆแล้วเพราะว่าตอนนี้ตรงจุดนี้เราอยู่กลางกลางฝุ่นที่สุดแล้วนะฮะ
หนาแน่นมาก
อืม
ก็ต้องกลับไปล้างจมูกก็ทุกคนก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบช่วยกัน ตั้งอกตั้งใจที่จะ
จริงๆพวกเราทุกคนด้วย
ทุกคนด้วยนะทุกหน่วยนะ
พวกเราทุกคนเองด้วยใช่ใช่
แต่ยิ่งคนที่ต้องใช้เสียงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับต้องดูแลเป็นพิเศษไหมครับ
ผลกระทบยังไงไหม
มากๆครับก็จะต้อง protect ครับ protect อย่าลืมใส่แมสกันนะครับทุกคน
อืม ทำประกันเสียงไว้ป่ะฮะ
อ่ายังครับ
เอ้ย
อ๋อ เมืองไทยประกันชีวิตเขารับประกันป่ะ
<laughs> อ๋อเหรอครับโอ้โห
โอ้ เก่งมาก
tie in tie in โอ้ว้าว
ส่วนตัวพี่บอยเองล่ะครับต้องดูแลดูแลครอบครัวยังไงบ้างตัวพี่ตัวพี่บอยเอง
ผมก็คือช่วงนี้ผมแต่งเพลงและทำเพลง
ที่บ้าน
ที่บ้าน
ยังไม่ได้แบบ ดูแลฮะ ไม่ดูแลเพลงอย่างเดียว
ดูแลตัวเองอย่างเดียว
ครับผม ครับผม
ร่างกายต้องดูแลด้วยใช่ไหม
ร่างกายดูครอบครัวดูแลให้
<laughs>
อ่ะอ่ะ
ในมุมมองของศิลปินก็คืออาจจะต้องมีงาน outdoor อะไรเงี้ยเราแบบคิดว่ายังไงคะศิลปินคนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
ต้อง
โอ้ผมคิดว่า อาจจะต้อง concern กันเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าทุกคนก็เหมือนกันรู้ว่าเดี๋ยวถึงฤดูเนี้ยเดี๋ยวมาแล้วแต่ก็วันนี้มารู้สึกวันนี้ชัดชัดสุดเนาะ
อืม ชัดนะ
วันนี้ชัดสุด
มองไปไม่ทะลุอ่ะนะฮะ
ใช่ใช่
อืม
ก็เดี๋ยวดูกันนะว่าเราจะดูแลแต่ต้องดูแลตัวเองก่อนเลยตอนนี้เท่าที่ทำได้ในสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆคือตัวเรา
อืม
ครับ
ค่ะ เรียบร้อย
อ่ะให้
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยครับ
ฝาก
ก็ผมขอฝาก ฝากอัลบั้มใหม่ของบอยป๊อดนะครับที่จะออกมาเป็นไตรภาคเอ่อภาคแรกเนี่ยเจอกันเดือน
วันที่หกเดือนมีนาคมนี้
หกมีนาคม
นะฮะ ครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี เอ่อ ซีดี มีเทป มีแผ่นเสียงออกมานะครับผม
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ของเรานะครับเอ่อได้วันแล้วคือวันที่
ครับผม
ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีขายบัตรเดือนมีนาก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
พี่
มากๆครับทุกท่านครับ
ครับขอบคุณนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้
ครับ
มี น้อง น้องถามอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ใช่ไหมครับ
มีใครถามเพิ่มเติมอ่ะ
เหมือนพี่ได้ยินมีคนถามอ่ะ พี่อาจจะเข้าใจผิดขอโทษที <laughs>
น่าน่าจะได้ถามไปแล้วนะ
โอเค โอเค
อิมเอมอิมเอม
เอม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ถามแทน
ถามเรียบร้อย
ขอถามแล้วนะครับ
ไปแล้วค่ะ
ชอบเพลงใหม่ไหมอ่ะ
ตัวแทน
ชอบ
นะ
ค่ะ
โอ้ดีใจมาก ขอบคุณมากครับ อยากได้ยินคำนี้แหละครับ